ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้เรามีเครื่องพ่นปุ๋ยหว่านข้าวหว่านเมล็ด พ่นลมนะมานำเสนอลูกค้านะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะโมเดล GX ห้าสิบ นะ ห้าสิบ ซีซี นะครับผมตัวนี้มานำเสนอลูกค้านะเป็นเครื่องยนต์ที่ใหญ่นะครับผมประหยัดน้ำมันนะครับผมมีความทนทานสูงสามารถพ่นได้นานนะพร้อมลุยงานหนักนะครับผมตัวนี้ ก่อนทำการจัดส่งนะทางร้านจะทำการถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูความสมบูรณ์ของ สินค้าทุกอย่างนะครับผมก่อนทำการจัดส่งพร้อมของแถมทุกอย่างนะครับผมพร้อมลองเครื่องยนต์ให้ดูนะครับผมเพื่อลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเครื่องพ่นปุ๋ยจากทางร้านเราไปนะใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม
ครับสวัสดีครับผมวิทย์ร้านพูนสุขการเกษตรนะวันนี้นะเรามีเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับผม หว่านข้าวนะครับผมหรือว่าพ่น พ่นลมนะครับผมตัวนี้นะเรามานำเสนอลูกค้านะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผมสี่จังหวะนะโมเดลตัวนี้นะครับผมจะเป็นโมเดล GX ห้าสิบ นะครับผมเครื่องยนต์ ห้าสิบ ซีซี นะครับผมตัวนี้จะแตกต่างกับรุ่นสี่จังหวะทั่วไปที่เป็นเครื่องยนต์ GX สามสิบห้า นะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ GX ห้าสิบ นะซึ่งเครื่องยนต์จะใหญ่ขึ้นนะส่งผลให้เครื่องยนต์แรงขึ้นนะเป่าลมได้แรงขึ้นนะทนทานนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมจะประหยัดน้ำมันนะเพราะว่าเราเร่งนิดเดียวเนี่ยเครื่องยนต์ก็แรงแล้วนะครับผมลมก็แรงแล้วนะโอเค ในส่วนของตัวนี้สเปคนะครับผมถังตัวนี้จะเป็นถังขนาดยี่สิบหกลิตรนะครับผมสามารถจุนะตัวนี้สามารถพ่นปุ๋ยน้ำได้ด้วยนะครับผมในส่วนของรุ่นนี้นะ โอเค แล้วก็จุดหล่อเลยก็คือตัวนี้เครื่องยนต์นะครับผมเป็นตัว เครื่องยนต์สี่จังหวะนะครับผมสูบเดียวนะแบบ overhead camshaft นะซึ่งตัวนี้จะเป็นบล็อกเดียวกันกับของเครื่องตัดหญ้านะครับผมตระกูล GX ห้าสิบ นะซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะอะไหล่ใช้ร่วมกันทุกชิ้นนะครับผมก็ดีนะตัวนี้อะไหล่หาง่ายด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้งานนะครับผมพวกต่างๆนะสังเกตดูเสื้อเสื้อสูบนะผมงานจะเนียบมากนะตัวนี้นะนี่นะครับผม ก็คือจะช่วยให้มีความแข็งแรงแล้วก็การระบายความร้อนที่ดีนะครับผมตัวนี้นะโอเคเรามาดูในสเปคของเครื่องยนต์กันเลยนะตัวนี้จะเป็นความจุอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดเก้า ซีซี นะครับผมความแรงอยู่ที่สองแรงนะที่ แปดพัน เจ็ดพัน รอบต่อนาทีนะครับผมตัวนี้นะ โอเค ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะไม่ต้องผสม auto lube นะครับผมตัวนี้จะเป็นน้ำมันนะแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด หรือว่า เก้าสิบห้า ก็ได้นะหรือเบนซินล้วนก็ยิ่งดีนะครับผมตัวนี้ทีนี้ในส่วนของตัวนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันเครื่องนะความจุอยู่ที่ตัวนี้นะจุอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตรนะครับผมหรือเอาง่ายเวลาเราเติมนะครับผมให้อยู่ที่เกลียวตรงนี้นะครับผมตัวนี้นะให้เสมอขอบปากนี้จะพอดีเลยนะครับผมโอเค โอเคเมื่อซื้อทางร้านเรานะครับผมเราก็จะทำการเติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าแล้วก็ลองให้ลูกค้าด้วยนะครับผมในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นโช้คนะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคาร์บูเรเตอร์นะตัวนี้เราเลือกใช้คาร์บูเรเตอร์ของอ่าแล้วก็คอยไฟเนี่ยเป็นระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงกับจ่ายไฟของเครื่องยนต์นะครับผมตัวนี้เราเลือกใช้เป็นเกรดที่มีคุณภาพสูงนะครับผมตัวนี้เรารับประกันให้หกเดือนนะครับผมเวลามีปัญหาเราเปลี่ยนให้เลยนะครับผมตัวนี้นะ โอเคทีนี้ ตัวนี้นะเรามาดูในส่วนของ อ่าลิ้นนะครับผม ลิ้นตัวนี้จะเป็นลิ้นคอใหญ่นะครับผมสแตนเลสอย่างดีนะครับผมสามารถปรับได้สิบระดับนะครับผมตัวนี้นะ สามารถปรับได้สิบระดับเลยนะครับผม โอเคตัวนี้ปิดได้สนิทนะครับผม คอกว้างนะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการลงได้ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเม็ดปุ๋ยหรือว่าเม็ดข้าวนะครับผมตัวนี้คันเร่งนะคันเร่งนี้สามารถปรับได้แปดระดับนะครับผมตัวนี้สี่จังหวะ เราก็สามารถปรับได้แปดระดับเลยนะครับผม โอเคด้านหลังนะด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกอย่างดีนะบูด้วยโฟมนะครับผมตัวนี้ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ในส่วนของยางกันกระแทกนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบยางนะ โอเคคุณภาพดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้สองจุดนะแล้วก็ด้านล่างนะครับผมก็จะเป็นสามจุดนะครับผมตัวนี้นะ ใบพัดนะตัวนี้ใบพัดจะเป็นอลูมิเนียมนะเป็นใบพัดขนาดใหญ่นะครับผมอยู่ด้านในนะครับผมช่วยให้ลมแรงนะครับผม ช่วยให้ลมแรงนะแล้วก็เป่าได้ไกลนะครับผมตัวนี้นะเป่าได้ สิบสองถึงสิบเก้า เมตรเลยนะครับผมตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่า เมล็ดเนี่ยหรือว่าสิ่งที่เรามาเป่าเนี่ยมันหนักแค่ไหนนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะ โอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของแถมนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นข้ออ่อนนะครับผมอย่างดีนะตัวนี้พลาสติกอย่างดีนะครับผมตัวนี้มันเงานะ ช่วยตัวนี้เหนียวนะครับผมไม่ฉีกขาดง่ายนะตัวนี้แล้วก็จะเป็นท่อนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสามารถต่อได้นะเป็นท่อสั้นแล้วก็ท่อยาวนะครับผมมีมือจับให้เรียบร้อยนะสามารถต่อได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสำหรับพ่นน้ำยานะครับผมสามารถปรับได้นะหลากหลายนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของชุดซ่อมบำรุงแล้วก็เป็นชุดน้ำนะตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นให้นะครับผมมีกลวยให้นะแล้วก็ปลอกรัดแบบลวดอย่างดีนะครับผมแล้วก็คู่มือแล้วก็สายสะพายบ่าคู่นะครับผม เรามาทำการประกอบให้ลูกค้าดูนะครับผมวิธีการประกอบสำหรับลูกค้าที่อ่ะ ยังไม่เคยใช้งานนะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ประกอบไม่ยากนะครับผม ตัวนี้ส่วนซื้อทางร้านเรานะเราจะประกอบให้ลูกค้าไปเลยนะครับผม สายสะพายบ่าคู่นะ เกี่ยวไปเลยครับผม ทีนี้ก็ดึงให้ตึงๆนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะด้านล่างนะครับ โอเค เกี่ยวด้านล่างเลยทีนี้สามารถปรับได้นะเราก็สามารถเลือกปรับได้เลยนะแต่สรีระนะครับผมทีนี้เราก็มาใส่ในส่วนของนี้ข้ออ่อนนะครับผมแล้วก็นี่เลย โอเคแล้วก็ขันเลยนะครับผมแน่นเลยนะ โอเคนั่นแหละนะครับผมก็นี้เลย ถ้าซื้อทางเราเราก็จะขันไว้เลยนะครับผมลูกค้าจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับขันมันปีนี้นะตัวนี้นะครับผมให้เอาด้านนี้นะเป็นที่ขันนะเพราะว่าถ้าเนี้ยเราด้านนี้มาจะผมนี้แบบมันจะโดนเรานะครับผม โอเค โอเคนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ทีนี้สอนไปเลย มีล็อกงานนะครับผม โอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำการ ทดสอบเครื่องยนต์นะครับผมให้ลูกค้าดูนะ โอเคนะครับผมตัวนี้น้ำมันเครื่องนะซื้อทางร้านเราทางร้านเราจะลองเครื่องแล้วก็จะเติมน้ำมันเครื่องให้เลยนะครับผมตัวนี้น้ำมันเครื่องใช้น้ำมันแบบเดียวกันกับ มอเตอร์ไซค์นะครับผมสี่จังหวะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Honda หรือว่า พี ที ที อะไรก็ได้นะครับผมโอเคโอเคให้เราตะแคงนิดนึงนะครับผม เพื่อให้เป็นมุมที่ถนัดนะ โอเคทีนี้เราเติมไปนิดนึงแล้วก็ตั้งตั้งเครื่องลงมาเช็คดูนะครับผมอ่านี่นี่นะครับผมเราจะเห็นระดับน้ำมันเครื่องนะนี่ระดับน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องนะครับผมจะอยู่ขอบปากเกลียวพอดีนะครับผมถ้ามันล้นแสดงว่ามันเกินนะครับผมเราก็ปล่อยล้นออกเลยนะครับผม โอเค โอเคแล้วก็เราปิดฝาให้แน่นนะครับผม นะทีนี้ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบนซินหรือว่าหรือว่าแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบห้าก็ได้นะทีนี้ผมแนะนำให้ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับผม เพราะว่าเพื่อ การเผาไหม้ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับผมนี่เราก็เติมได้เลยนะครับผมตัวนี้ความจุที่ ศูนย์จุดหกสาม ลิตรนะครับผมหรือหกร้อยสามสิบมิลลิลิตรนะ โอเค เดี๋ยวผมเติมนิดนึงก่อน โอเค นี่แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะในส่วนของตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้จะเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบไดอะแฟรมนะครับผมหรือว่าแบบผ้าปั๊มนะเราก็กดไล่น้ำมันนะครับผม นี่นะจะมีน้ำมันขึ้นมานะกดไปเลยนะครับผมจนตึงมือนะ แล้วก็ ตึงมือแล้วพยายามอย่าให้มีฟองอากาศนะครับผมพอเราเริ่มเต็มสายแล้วก็ค่อยกดเบาๆนะครับผมเพื่อไล่อากาศนะ โอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับผมสี่จังหวะนะโมเดล GX ห้าสิบ นะ ห้าสิบซีซี นะครับผมตัวนี้นะโอเคก็จะมีคันเร่งนะมาดูตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคันเร่งนะครับผมมีให้แปดระดับเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นปุ่มดับเครื่องยนต์นะครับผม โอเคทีนี้เรามาสตาร์ทได้เลยนะครับผม เมื่อเรากดไล่น้ำมันเต็มสายแล้วนะครับผมให้เราดึงสตาร์ทนะดึงไปสักสองสามทีถ้ามันไม่ติดให้เราเปิดโช้คนะครับผมตรงนี้นะถ้ามันเสียงมันจะติดหรือว่าติดแล้วให้เราเอาโช้คลงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะลองให้ดู โอเค เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทให้ดูอีกทีนึงนะสตาร์ทติดง่ายนะตัวนี้นี่นะครับผม นี่ เดี๋ยวนะเราจะลองเป่าให้ดูนะครับผม อันนี้เครื่องเดินนิ่งนะครับผม โอเค ทีนี้เราก็ โอเคครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการใช้เครื่องพ่นปุ๋ยสี่จังหวะนะครับผมซึ่งจะมีความแรงนะตัวนี้นะผมแนะนำเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ใหญ่เนี่ยจะส่งผลให้หนึ่งเลยแรงแล้วก็เราไม่ต้องเร่งเยอะนะครับผมประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมแล้วก็เครื่องใหญ่ก็จะช่วยในการระบายความร้อนได้ดีนะครับผม เพื่อชุดถนอมใช้นานๆนะครับผมมีความคงทนสูงนะครับผมโอเคสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะก็สามารถติดต่อสอบถามหรือว่าจะ add ไลน์ผ่านหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง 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 แปด แปด สาม แปด สี่นะร้านพูนสุขเรายินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผมก่อนทำการจัดส่งนะทางร้านก็จะทำการทดสอบเครื่องยนต์นะครับผมถ่ายให้ลูกค้าดูทุกอย่างนะผมไม่ว่าจะเป็นของแถมต่างๆนะเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อเครื่องพ่นปุ๋ยจากทางร้านเราไปนะใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับผมแล้วก็ตรงปกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ